เมื่อวานนี่กัดสีผมเบิ่งเพิ่นผมเพิ่นอัน นี่เลย บ่เสมอกัน อันนี้อันเก่า โกกตะโคนนะจ๊ะ โกกโคนเพิ่นไว้ ที่ไปตัดเพิ่นออกอีกมื้อนี้สิออกไปตัดผมแล้วสิได้ออกมาเอ้ยกลับมาโกกผม ว่าเพิ่นบ่เสียเพิ่นก็เสียเด้ น้ำยาอันกัดสีก็แห้งอยู่ ก็จะเดี๋ยวออกไปตัดผมแล้วสิได้กลับมาโกกผม ประตูเพิ่นตัดให้อันบอกให้ตัดออกหลายๆเพิ่นก็ตัดทีละหน่อยทีละหน่อย โกกสีอันเทา ผมเพิ่นเบิ่งอัน บ่มีน้ำหนักนะ ข้างหลังก็ดำๆ ข้างหลังดำๆออกไปตัดผมกันจ้านัดอันประตูไว้เปิดสร้าง คนญี่ปุ่น ไปตัดกับเพิ่น เดี๋ยวอันไปตัดแล้วจังสิอันกลับมาโกกผม มาจะมาเบิ่งกันว่าสิเป็นทรงอีหยังที่นี่เพราะว่านี่มันก็สั่นแล้วเนาะ ค่าไปตัดอีกมันคือสิบ่เป็นผู้ชายเลยติ <laughs> เป็นทรงกระโปรงคือสิเป็นทรง skinhead ไปเลยนี่ <laughs> สั่นจุดๆบัดนี้ยังสิไปตัดอยู่เพราะว่าผมมันนั่นบ่มีน้ำหนักนะสิไปเล็มเพิ่นออก ไปเล็มเพิ่นออกให้เพิ่นสั่นกว่านี้ กัดเพิ่นแล้วผมเพิ่นนั่น เป็นฟูๆนะนี่บ่มีน้ำหนักสิไปเล็มปลายเพิ่นออก ไปจ้าไปร้านตัดผมกัน
まあなんかお年寄りのそういう面白いところもありますけどね、なんかそういう。
ตัดมาเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวสิพาไปโกกสีผมประตูเราก็ตัดให้อัน บ่นี่ บอกให้เราตัดสั้นกว่านี้เราก็ว่าเดี๋ยวมันสิสั้นไปว่าซั่นเราว่า ไปจ้าเดี๋ยวไปโกกสีผมกันสั้นจู่ๆเลยทีนี้ ปานมาผู้ชายละ เป็นสาวเทแล้วจ้ะสาวเฒ่า สาวเฒ่าเท จ้า โกกละ เดี๋ยวบ่เห็น สีบอนสีเทาสีเทาบอน ตาลายนำ นวดเพิ่นละ เดี๋ยวทิ้งไว้ เขาบอกว่ายี่สิบนาทีว่าซั่นเขาว่า เรียบร้อยแล้วจ้า นวด นวดสิบห้านาทีทิ้งไว้ยี่สิบนาทีเพราะว่ามาเบิ่งตอนล้างกันว่าเพิ่นสิออกเป็นสีใด ว่าแต่ตอนนี้เพิ่นก็ออกเป็นสีเทาบรอนซ์แล้วเด้จ้ะออกสีเทาๆเนาะสีเพิ่นก็นี่ โอเค เดี๋ยวมารอดูกันจ้า อีกยี่สิบนาทีจังสิล้าง บ่มีมือเด้นี่ <laughs> เบิ่งมือ แงะ
สีเทา เทาบรอนซ์ สีงามอยู่ ว่าแต่ออกมาอยู่ในหัวเจ้าของสิงามคือของเพิ่นบ่ เพราะว่าในรูปงามเนาะสีงาม งวดก่อนบ่ได้โกก ยี่ห้อนี้โกกอีกแบบหนึ่งว่าแต่หัดกัน สีเดียวกัน อันนั้นออกมาสียังเทาๆดำๆไหม พอสระไปสระมาสีเพิ่นก็งามนะว่าแต่สีเนียน เพิ่นก็เริ่มเป็นสีเทาแล้วจ้า พุ่นละฮอดอัน เลขยี่สิบพุ่นน่ะจึงสิได้ล้างออก
ยี่ห้อนี้ ถือว่าใช้โอเคอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่แสบหนังหัว มาเปิดเบิ่งพร้อมกันจะดำละ มาแต่เบิ่งสิเพิ่นเป็นสีดำเด้ ดำขี้ลีเลยเดี๋ยวล้างหัวแล้วจ้า โกกผมเรียบร้อยแล้วจ้าว่าแต่เพิ่นยังมันเข้มอยู่ต้องทาอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นจังสีสีเพิ่นหลุดออกนะ ข้างหลังกัน เป็นสีเดียวกันละ เป็นสีเดียวกันละ อีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิสว่างกว่านี้ โอเคสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า โกกผมละกัน ว่าสิเอาให้มันสว่างกว่านี้เพิ่นกันทิ้งไว้โดนเนาะ ปานว่าผู้ชายเนาะที่นี่ สาวเท่ละ ทาอีกอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็หลุดละว่าแต่มันเข้มเนาะ
หน้าก็เข้มเลยนะ